ขั้นแรกนะคะ เราจะมากดที่แอปเข้าแอปนะคะ เป็นรูปน้องปลาอันนี้เลย VLLO นะคะ แล้วก็กด New Project แล้วก็จะบวกวิดีโอเข้ามาเนาะ ก็เลือกวิดีโอก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะกดเรียงลำดับวิดีโอ แล้วพอเราเลือกครบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมากดที่สามเหลี่ยมตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ create project พอเราเลือกครบแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นคลิปวิดีโอมาเรียงต่อกันแบบนี้นั่นเองนะคะ ขั้นที่สองนะคะ เราจะมาตัดคลิปวิธีตัดคลิปนะคะ ก็คือกดเข้าไปที่ตัวคลิปช่วงนั้นที่เราต้องการตัดนะคะ ให้มันมีเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ ให้อยู่ส่วนที่เราต้องการตัดนะคะ แล้วก็ตัดตรงคำว่า split ตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายกรรไกรนะคะ แล้วก็กดเลือกคลิปช่วงที่เราต้องการตัดนะคะ เราก็กด delete ถังขยะตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ กดดัน อ่ะ ทีนี้คลิปช่วงต้นของเราตรงนี้นะคะ ก็จะถูกตัดออกไปนิดนึงแล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่คลิป split แล้วก็ delete ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะมาใส่คำบรรยายให้กับคลิปนะคะ หรือว่าข้อความต่างๆนั่นเองอ่ะวิธีใส่คำบรรยายหรือว่าใส่ข้อความเนี่ยจะมีใส่ได้หลายแบบเลยเนาะ เดี๋ยววิธีแรกก็คือใส่เป็นข้อความธรรมดาก่อนนะ ก็กดมาที่ตัว text ตัวนี้ แล้วก็กดที่ text นะคะ แล้วก็เลือกแบบที่เราต้องการใส่นะคะ ก็ดับเบิลเข้าไปแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นชื่อของคาเฟ่เนาะพอเราพิมพ์เสร็จก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนเจ้าตัวข้อความเนี่ยไปได้ทั่วเลยนะคะ จะขยายหรือว่าจะหมุนจะอะไรก็ได้เลยเนาะ อ่ะสำหรับตัวข้อความที่เราใส่อันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะปรับขนาดปรับฟอนต์ของมันได้นะคะ ด้วยการมาดูที่ฟอนต์ตรงนี้นะคะ กดที่ฟอนต์แล้วเราก็สามารถเลือกฟอนต์ต่างๆนะคะ ที่เราชอบได้เลยนะคะ ฟอนต์ก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะนะเดี๋ยวเราเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็กดดัน แล้วถ้าใครอยากเพิ่มอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากเพิ่มเป็นเหมือนข้อความที่เป็นคำบรรยายใต้ภาพใต้คลิปนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันโดยการกดไปที่ text อย่างนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็เลือกข้อความนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลย ปรับแต่งข้อความของเรานะคะ โดยการเพิ่มพื้นหลังนะคะ อย่างนี้อ่ะก็จะเป็นเหมือนซับคำบรรยายใต้ภาพนั่นเอง และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะลองใส่นะคะก็คือเป็นเหมือน label นะคะของข้อความนะคะ โดยมาที่ label นะคะก็จะเห็นว่ามี label หรือว่ามีฉลากเนี่ยให้เราเลือกหลายแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็เลือกแบบที่เราชอบเนาะอ่ะแล้วก็สามารถใส่ข้อความลงไปในนี้ได้เลยเนาะสำหรับข้อความในตัว label เนี่ยก็สามารถปรับแต่งฟอนต์อะไรได้เหมือนกันเลยนะคะ ขั้นต่อไปนะคะจะเป็นการใส่สติกเกอร์ลูกเล่นนะคะ ให้คลิปของเราเนี่ยน่ารักมากขึ้นเนาะเราจะมาเพิ่มสติกเกอร์ที่คลิปนี้นะคะ โดยการไปที่สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ motion sticker แล้วก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราเลือกใส่ตกแต่งคลิปของเราอะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่แบบชอบอันไหนก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสียเงินนะคะ สติกเกอร์บางตัวก็อาจจะกดใช้ไม่ได้นะ แต่สติกเกอร์ที่สามารถใช้ฟรีได้ก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันเนาะ เราจะมาใส่ตัวนี้นะคะ เป็น Eat Me เพราะว่ามันน่ากินมากๆ สติกเกอร์นะคะ เราสามารถเพิ่มลูกเล่นให้มันได้อีกนะคะ โดยการทำให้มันเนี่ยขยับไปตามวัตถุ โดยการที่กดที่สติกเกอร์นี้นะคะ ให้ขึ้นแถบสีเขียวครอบสติกเกอร์ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ partial setting เนาะ มันก็จะมีสามเหลี่ยมสีเขียวตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนคลิป อ่ะ พอเลื่อนมาแล้วเราก็ขยับสติกเกอร์ไปตามที่ที่เราอยากให้มันไป แล้วก็เลื่อนมาอีก ค่อยๆทำนะ ขยับอีก อ่ะ นี่จะให้ขึ้นไป เสร็จแล้วก็กด done นะ แล้วเรามาดูกัน สติกเกอร์มันจะจะขยับไปแบบนี้เลย นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีสติกเกอร์อีกตัวหนึ่งที่เราชอบใช้ก็คือจะเป็นเหมือน masking tape ตัวนี้เนาะ น่ารักมาก เราสามารถเอามาทำเป็นเหมือนป้ายชื่อขนมของเราได้เลยเนาะ แล้วก็ไปกดที่ text แล้วก็เพิ่ม text เพื่อไปทับ masking tape ตัวนี้ได้เลย อ่า นี่นะคะ เป็นชื่อขนม อย่างนี้นะคะ อ่า ชื่อขนมของเราก็จะอยู่บน masking tape แบบนี้ ต่อมาเราขอเสริมวิธีการใส่ลูกเล่นให้กับตัวอักษรของเรานิดนึงเนาะ อ่ะเราจะมาใส่เอฟเฟกต์นะคะ ด้วยการกดเข้าไปที่ตัวอักษรที่เราต้องการให้มีเอฟเฟกต์แล้วก็กดเลื่อนที่แถบเครื่องมือข้างล่าง กดเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เราชอบได้เลย อันนี้เราจะเลือกเป็นคลื่นแล้วกันนะ แล้วเราก็ สามารถแก้ไขหรือว่าทำให้เอฟเฟกต์ของเราอ่ะมัน เร็วขึ้นหรือช้าลงได้เนาะ อันนี้เราจะไม่ให้มันเป็นคลื่นมากก็ มาประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นความเป็นคลื่น เอาเหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ อ่า ทีนี้ตัวคำของเราก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานิดหนึ่งนะ เพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปของเรานั่นเองค่ะ ขั้นต่อไปจะเป็นการทำ transition นะคะ ให้กับคลิปของแต่ละช่วงนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเอ่อเหมือนมี transition ก็กดมาตรงระหว่างคลิปตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะมี transition มาให้เราเลือกเนาะ อาจจะเป็นตัวนี้ อ่า อย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็จะทำให้มัน ค่อยๆขยับมาแบบนี้เนาะ และตัว transition นี่เราสามารถทำให้มันเร็วขึ้นได้นิดนึงเนาะ เพราะว่าคลิปเรามันสั้น อ่ะ ทีนี้เราก็ลองมากดเล่นดู นี่นะคะ คลิปของเราก็จะมี เอ่อ transition ระหว่างการเปลี่ยนคลิปนั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการใส่ฟิลเตอร์ให้กับคลิปของเรานะคะ ก็กดมาที่ขวาล่างตรงนี้นะคะ ที่คำว่าฟิลเตอร์ แล้วก็กดฟิลเตอร์นะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์เลือกให้เราใช้เยอะมากเลยนะ บางฟิลเตอร์ก็อาจจะใช้ไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบฟรีนั่นเองนะ ลองใส่เป็นอันนี้แล้วกัน แล้วเรามาลองดูกันเนาะว่าคลิปที่แบบมีฟิลเตอร์เป็นยังไง นี่นะคะ เราก็ กดเลื่อนฟิลเตอร์ของเราเนี่ยใช้ไปทั้งคลิปเลย หรือว่าใครจะให้แต่ละช่วงเนี่ยมีฟิลเตอร์ที่ต่างกันก็ได้เนาะ อ่า ทีนี้คลิปของเราก็จะมีการใส่ฟิลเตอร์ให้มันดูแบบละมุนตุ้นมากขึ้นแล้วนั่นเองเนาะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นั่นก็คือการใส่ เพลงประกอบนั่นเองเนาะ เราก็มาที่ Audio นะคะ แล้วก็เลือกที่ บี จี เอ็ม หรือ Background Music นะคะ เขาก็จะมี เพลงให้เราเลือกเนี่ยหลายเพลงเลย ก็ลองกดฟังนะคะ ว่าเพลงไหนเนี่ยที่เราชอบหรือว่าเหมาะที่จะใส่ในคลิปของเรานั่นเองเนาะ พอเราโอเคแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายถูกนะคะสำหรับตัว volume ของ Background Music เนี่ยเราสามารถปรับก็ได้เนาะหากจะให้มันแบบเปิดคลอเบาๆอะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาลองฟัง เซฟวิดีโอเข้าเครื่องของเรานะคะ โดยการกดที่ มุมขวาบนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Export ถ้าเกิดว่าเป็นแบบฟรีนะคะ เราจะต้องดูวิดีโอของเขาก่อนเนาะ เมื่อจบวิดีโอแล้วนะคะ มันก็จะกำลังทำการเซฟวิดีโอเข้าเครื่องของเรานั่นเองค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอก็จะเข้าไปอยู่ในคลังภาพของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ